สักครู่ไทม์ไลน์ของนายกดูไทม์ไลน์ของพรรคก้าวไกล
อืม
15 พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
มีความสับสนกันเล็กน้อยว่าตกลงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะวินิจฉัยคดีหุ้น ITV ของคุณพิธาและคดีที่พรรคก้าวไกลเอาเรื่องมาตรา
อืม
112 มาหาเสียงเนี่ยถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่
ค่ะ
นะปรากฏว่าข่าวข้นคนข่าวตรวจสอบแบบนี้ครับต้องย้อนกลับไปพิจารณาถ้อยคำที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญใช้ในเอกสารข่าวเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนเขียนเอาไว้ว่าแจ้งผลประชุมปรึกษาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แบบนี้ครับว่าคดีหุ้นสื่อของคุณพิธาศาลระบุว่าคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งรับคำร้อง 19 กรกฎาคม 2566 ผู้ถูกร้องก็คือคุณพิธาเนี่ยยื่นขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาจำนวน 2 ครั้งครั้งละ 30 วันซึ่งศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตตามคำขอผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาศาลรัฐธรรมนูญดำเนินกระบวนการพิจารณาแล้วจำนวน 11 ครั้งเรียกให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งเอกสารหลักฐาน 12 รายศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้รอคำชี้แจงและพยานหลักฐานจากบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งศาลเรียกไปก่อนหน้านี้และเรียกให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งคำชี้แจงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยแล้วกำหนดนัดพิจารณาคดีต่อในวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนเวลา 9:30 น.นี่เอกสารข่าวสารเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนทีนี้ต้องขีดเส้นใต้คำว่ากำหนดนัดพิจารณาคดีต่อครับเพราะฉะนั้นยังไม่ใช่วันนัดอ่านคำวินิจฉัยนะครับ
อา
เช่นเดียวกันกับคดีแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เอกสารข่าวของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญใช้ถ้อยคำไว้แบบนี้ ผลการพิจารณาคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งรับคำร้องเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญดำเนินกระบวนการพิจารณาและรวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วจำนวน 37 ครั้งศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดยื่นต่อศาลภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแล้วกำหนดนัดพิจารณาต่อในวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนเวลา 9:30 น.ศาลใช้คำเดียวกันคือกำหนดนัดพิจารณาคดีต่อเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันกับคดีนี้
ค่ะ
ยังไม่ใช่วันนัดอ่านคำวินิจฉัย
นี่ต้องย้ำเลยนะเพราะว่าคนสับสนเยอะจริงๆ
ยังไม่จบนะ 15 พฤศจิกายนนี้ครับ
แหล่งข่าวระดับสูงในสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะบอกว่า 15 พฤศจิกายนยังไม่ใช่นัดอ่านคำวินิจฉัยทั้ง2คดีเลยนะแต่เป็นการหารือเพื่อกำหนดแนวทางพิจารณาคดีต่อว่าพยานหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันพอไหมเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้หรือยังโดยเฉพาะประเด็นที่ผู้ถูกร้องนะคะก็คือคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ขอเลื่อนส่งพยานหลักฐานและคำชี้แจงมาครบ2ครั้งละจะมีการยื่นขยายเวลาครั้งที่3ไหม และศาลจะว่ายังไง ซึ่งโดยปกติเนี่ยศาลจะขยายเวลาให้ก็2ครั้งนะคะ พอจะมีครั้งที่3ทีนี้ต้องมาคุยกันแล้วแหละ หากพยานหลักฐานเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้ ถ้ามาในโจทย์นี้นะคะศาลจะนัดอีกที คือนัดอ่านคำวินิจฉัยหลังจากนี้ไม่น้อยกว่า 15 วัน เพราะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่าเร็วที่สุดที่จะตัดสินคือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน นี่คือเร็วที่สุดแล้วนะ มีการคาดการณ์กันนะคะว่าในทางการเมืองเนี่ยคดีหุ้นไอทีวีของคุณพิธาอันนี้มีโอกาสรอดฟังไว้เลย เพราะว่าโทษสำหรับความผิดนี้คือหลุดจากตำแหน่งสสเนื่องจากไม่มีคุณสมบัติขณะลงสมัคร เพราะว่าถือหุ้นสื่อแต่ไม่มีโทษตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่มีนะคะ โทษตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่มีนะ พอพ้นจากตำแหน่งสส คุณผู้ชมลองจินตนาการอ่ะแล้วถ้ามีการเลือกตั้งซ่อมขึ้นมา จะเป็นพื้นที่ไหนก็เถอะที่คุณพิธามีสิทธินะ คุณพิธาก็ลงสมัครรับเลือกตั้ง กลับมาเป็นสสได้อยู่ดี ก็อาจจะกลายเป็นอีเวนต์สร้างคะแนนนิยมให้คุณพิธาหวนกลับสู่สภาอีกครั้ง และจะมาแบบยิ่งใหญ่ด้วยไหมทำให้ฝ่ายผู้มีอำนาจเขาเสียรังวัดหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นอาจจะไม่แลกก็ได้ เหตุนี้นะคะจะมีการคาดการณ์กันว่าเอาละคดีหุ้นไอทีวีคุณพิธาอาจจะรอดคาดการณ์ว่าแบบนี้นะ แล้วไปลุ้นอีกคดีหนึ่ง คดีเสนอแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง เพราะว่ามีโทษถึงยุบพรรคนี่ต่างหากที่ต้องลุ้น เพราะว่ายุบพรรคยังไม่พอจะมีการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคตรงนี้ก็จะรวมไปถึงคุณพิธาด้วย ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเมื่อครั้งพรรคอนาคตไทยคุณธนาธรเนี่ยโดนคดีหุ้น
อนาคตใหม่
อนาคตใหม่นะคะ
ครับ
โดนคดีหุ้นสื่อ ตอนนั้นวีลักษณ์มีเดียเนาะ
ครับ
หลุดจากตำแหน่งสสแต่ไม่ได้โดนตัดสิทธิ์นะคะ เพราะว่าไม่มีโทษตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่คุณธนาธรโดนตัดสิทธิ์อีกคดีหนึ่งต่างหากที่ให้พรรคกู้เงินน่ะ และศาลก็สั่งยุบอนาคตใหม่ เพราะฉะนั้นกรณีคุณพิธาและพรรคก้าวไกลอาจจะเดินตามรอยเดียวกัน แต่ไม่เอาผิดคุณพิธาคดีหุ้นไอทีวีสุดท้ายก็อาจจะไม่รอดคดียุบพรรคจากการเสนอแก้ไขมาตรา 112 อยู่ดี
ครับแต่ว่าผลของคดีแรกเนี่ยจะต้องนำไปยื่นในแง่ของการยุบพรรคก่อนนะไม่ใช่ว่านัดฟังคำวินิจฉัยปุ๊บจะยุบพรรคได้เลยนะ
ค่ะ ใช่
อันนี้จะเป็นเรื่องของการให้หยุดการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองก่อนแต่เชื่อว่าต้องมีคนไปขยายความต่อเพื่อจะยุบพรรคก้าวไกลแน่ๆนะครับเอาละเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้า
ค่ะ